รวมคาถาเดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากภัยพิบัติ สวดคาถานี้ก่อนออกเดินทาง ตั้งจิตภาวนาอธิษฐาน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยในทุกสถานการณ์ พระคาถาพาหุง คาถาพาหุง เชื่อว่าช่วยป้องกันอันตราย และเสริมความราบรื่นตลอดการเดินทาง ก่อนออกเดินทาง ให้นั่งในที่สงบ หลับตา ตั้งสมาธิ และเริ่มท่องคาถานี้ สามจบหรือเก้าจบ พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เดินทางปลอดภัยและไร้อุปสรรค พระคาถาพาหุง พาหุง สหัสสะมาปิ จิตตังมหาลาภัง อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พุทธังอรหัง ธัมมังอรหัง สังฆังอรหัง คาถาแคล้วคลาด เหมาะสำหรับผู้ที่กังวลเรื่องอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันระหว่างเดินทาง คาถาแคล้วคลาดช่วยเสริมให้รอดพ้นจากอันตรายได้ ก่อนสตาร์ทรถหรือก้าวขึ้นพาหนะ ให้ท่องคาถานี้สามจบหรือเก้าจบ เพื่อเสริมพลังใจและเพิ่มความอุ่นใจให้การเดินทาง คาถาแคล้วคลาด นะโมพุทธายะ สัพพะทุกขัง สัพพะภะยัง สัพพะโรคัง วินาศสันติ นะโมพุทธายะ นะนะนะโมพุทธายะ คาถาหลวงปู่ทวด คาถาเดินทางปลอดภัยนี้ เหมาะสำหรับการเดินทางไกล หรือผ่านเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย หลวงปู่ทวดเป็นที่รู้จักในการปกป้องคุ้มครอง และแคล้วคลาดจากอันตราย ก่อนเริ่มการเดินทาง ให้หลับตาตั้งสมาธิ และท่องคาถานี้เก้าจบ พร้อมนึกถึงหลวงปู่ทวด เพื่อขอพรให้ปลอดภัย คาถาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติยะ อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ อิติสุขโต อรหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธปันทะ คาถาไหว้แม่ย่านาง เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์ส่วนตัว เชื่อกันว่าแม่ย่านางเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยปกป้องยานพาหนะและผู้ขับขี่ เตรียมเครื่องบูชาเช่น ธูปห้าดอก น้ำเปล่า และผลไม้ วางไว้หน้ารถก่อนเดินทาง ตั้งจิตอธิษฐาน และท่องคาถานี้ สามจบหรือเก้าจบ คาถาไหว้แม่ย่านาง สุทินะทะ นะมะสะ มานะ อรหังพุทโธ สุสุทะทะ อะหังวันทามิ สัพพะทา นะมะพุทธายะ คาถาอิติปิโสแปดทิศ เหมาะสำหรับการเดินทางผ่านเส้นทางใหม่ๆ หรือพื้นที่ที่อาจไม่คุ้นเคย คาถานี้ช่วยเสริมการปกป้องจากทุกทิศทาง ตั้งจิตให้นิ่ง ท่องคาถานี้หนึ่งจบหรือสามจบ ก่อนเริ่มเดินทาง โดยเฉพาะเมื่อผ่านเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย คาถาอิติปิโสแปดทิศ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคะโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ คาถาบูชาพระราหู สำหรับผู้ที่เดินทางในช่วงเวลากลางคืน หรือกังวลเรื่องเคราะห์ คาถาบูชาพระราหู ช่วยเสริมความปลอดภัย และลดอุปสรรคให้เตรียมของไหว้เช่น ของดำหรือธูปเทียน ท่องคาถานี้เก้าจบ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานให้รอดพ้นจากอันตราย คาถาบูชาพระราหู คะพุทธัปันทะ มะอะอุ มะอะอุ พุทธสัง มิคะลาภา นะโมพุทธายะ อรหัง นะมะพุทธายะ คาถาหลวงพ่อโสธร คาถาหลวงพ่อโสธร เชื่อกันว่าเป็นคาถาสำหรับคุ้มครองจากภัยพิบัติและอันตราย เหมาะสำหรับทุกการเดินทาง ก่อนเดินทางให้นึกถึงหลวงพ่อโสธร พร้อมท่องคาถานี้ สามจบหรือเก้าจบ จะช่วยเสริมความมั่นใจในการเดินทาง คาถาหลวงพ่อโสธร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ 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 อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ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  คาถาหลวงพ่อโต คาถาเดินทางปลอดภัยนี้เหมาะสำหรับการเดินทางไกล หรือเมื่อเดินทางผ่านพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย หลวงพ่อโตเชื่อกันว่ามีความเมตตาช่วยปกป้องผู้เดินทางจากอันตราย ตั้งสมาธิแล้วท่องคาถานี้สามหรือเจ็ดจบก่อนออกเดินทาง เพื่อความราบรื่นและปลอดภัย คาถาหลวงพ่อโต นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ มะอะอุ พุทธสัง มิคะลาภา สัพพะทิ กาละโต คาถาหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นคาถาที่เหมาะสำหรับการป้องกันอุบัติเหตุ และเชื่อว่าสามารถช่วยแคล้วคลาดจากอันตรายได้ดี ท่องคาถานี้ก่อนออกจากบ้าน โดยตั้งสมาธิและนึกถึงความปลอดภัย จะช่วยเสริมกำลังใจและปกป้องจากอันตราย คาถาหลวงปู่สุข นะโมพุทธายะ นะชาลีติ ประสิทธิ มะอะอุ อิสะวาสุ สัพพะพะยัง สัพพะปฏิคัง วินาศสันติ คาถาหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินเป็นที่รู้จักในด้านการช่วยเสริมโชคลาภและปกป้องจากภัยพิบัติ คาถานี้เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางและการใช้ชีวิตประจำวัน ก่อนเดินทางให้นั่งสงบใจและท่องคาถานี้สามจบหรือเก้าจบ เพื่อเสริมความมั่นใจในการเดินทาง คาถาหลวงพ่อเงิน อิติปิโส พุทโธภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ มะอะอุ คาถาพระแม่กาลี เหมาะสำหรับการเดินทางที่ต้องผ่านเส้นทางที่ยากลำบาก หรือพื้นที่ที่อาจมีอันตราย เชื่อว่าพระแม่กาลีจะช่วยปกป้องผู้เดินทาง ท่องคาถานี้ห้าจบก่อนเริ่มเดินทาง พร้อมตั้งจิตอธิษฐานถึงพระแม่กาลีเพื่อปกป้องตลอดเส้นทาง คาถาพระแม่กาลี โอม กาลีกาลี กาลีกาลี มหากาลี คะลิยะสันติ สัพพะพะยัง วินาศสันติ คาถาบูชาพระพุทธชินราช คาถานี้เหมาะสำหรับการเดินทางเพื่อขอให้ปลอดภัย และยังเสริมเรื่องความสำเร็จในทุกภารกิจระหว่างเดินทาง ตั้งจิตให้นิ่ง และท่องคาถานี้เก้าจบก่อนออกเดินทาง พร้อมพกพระพุทธชินราชติดตัวเสมอ คาถาบูชาพระพุทธชินราช อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคัจฉามิ